การประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายศุภชัยโพสุขรองประธานสภาคนที่สองทำหน้าที่ประธานการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้วในวาระสองต่อเนื่องเป็นวันที่สาม เป็นการพิจารณามาตรา สิบหก งบประมาณกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและหน่วยงานในกำกับวงเงิน สามจุดเจ็ดสาม พันล้านบาท นางสาวนภาพร เพ็ชร์จินดา สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยอภิปรายว่าตนขอเสนอตัดลดงบประมาณของกระทรวง ดีอีเอส ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะยังปล่อยให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั้งจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บพนันออนไลน์ รวมถึง fake news ต่างๆ ซึ่งงบประมาณที่กระทรวงขอมานั้น มีส่วนของโครงการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพช่วยเหลือประชาชนทางด้านคดีออนไลน์ ศูนย์ช่วยเหลือปัญหาออนไลน์ หรือแม้กระทั่งสร้างกิจกรรมเพื่อสนับสนุนภารกิจของคณะกรรมการทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อองค์กรของท่านเองหรือไม่ การขยายผลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ Smart Up Office เป็นโครงการที่ทำเพื่อหน่วยงานตนเอง ถามว่าได้ทำอะไรเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง เพราะประชาชนยังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมารบกวนและสูญเสียเงินจำนวนมาก ทางกระทรวงทำอะไรได้บ้าง ทั้งที่กระทรวง ดี อี เอส ควรเป็นหน่วยงานกลางในการรับเรื่องร้องเรียน และควรทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบ ซึ่งกระทรวง ดี อี เอส ไม่ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้ประชาชน กระทรวง ดี อี เอส ยังดูแลประชาชนไม่ดีพอ ทำตัววนไปวนมาไม่ช่วยประชาชนเข้าสู่ดิจิทัลอย่างแท้จริง ในสภามีองครักษ์พิทักษ์นายก ฉันใด ในกมธ.และอนุกมธ.ก็เกิดองครักษ์พิทักษ์งบประมาณฉันนั้น เจ้ากระทรวงไหนที่สสเฝ้าอยู่ว่ามีงบประมาณของกระทรวงไหนเข้า แล้วรัฐมนตรีของตนเองเป็นเจ้ากระทรวงอยู่ จะมีผู้เข้าร่วมประชุมมากมายเพื่อต่อต้านและไม่ให้ตัดงบจนเกิดปัญหา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและเศร้าใจ เพราะไม่เกิดความคุ้มค่าประชาชนที่จะได้ประโยชน์สูงสุด